สนับสนุนโดยลูกชิ้นเนื้อวัวแท้โกเด้ง
ก้าวเข้าสู่รอบที่สองแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันประกวดร้องเพลงลูกทุ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเท
และนี่คือมาสเตอร์คีย์เวทีแจ้งเกิดลูกทุ่งน็อกเอาท์
ศ ลูกทุ่งน็อกเอา กติกาในรอบนี้นะคะโค้ชทั้งสองทีมค่ะจะต้องแยกชิงผู้เข้าแข่งขันเข้าสู่ทีมของตัวเองด้วยการวางไมโครโฟนนั่นเองถ้าร้องจบแล้วน้องๆไม่ได้ไมโครโฟนเลยก็ถือว่าตกรอบกลับบ้านค่ะ
น้องที่จะออกมาร้องคนต่อไปครับแมงมุม
คนนี้นะคะเป็นสาวสวยค่ะวงเล็บเลยนะคะว่าสวยเหมือนพี่ตั๊กค่ะ
โอ้โห
ท่านกำลังเข้าสู่
ไฮคิวเป็นคนที่มีแก้วเสียงได้ใสมาก
หนูเป็นคนที่มีปัญหากับเสียงสูงแต่พี่ตั๊กอยากให้โอกาสและที่สำคัญหนูสวยเหมือนพี่พี่เลยให้
ก็อยากเข้าให้ได้ถึงรอบลึกๆนะคะ เพราะว่าอยากมีประสบการณ์มากขึ้นแล้วก็เพิ่มขึ้น อยากทำให้มันดีที่สุดอะค่ะ
หากว่าอายได้ฟังเพลงนี้หากว่าอายยังมีชีวิตอยู่อยากให้อายได้หำได้หู น้องยังห่วงหา กินบ่ได้วันอายจากไป น้ำตาไหลยังคิดพอนา ได้แต่ถามกับสายลมว่า อายไปอยู่ไส หากว่าบุญของน้องยังมีหากชาตินี้ได้หวนเคียงไกล อยากกระซิบกับเสียงเพลงไป น้องยังคิดฮอด เมียเก่าคนนี้ นั้นทุกวันยังคิดฮอดเจ้า ยังคือเก่าบ่ทันมีภัย เมียเก่าคนนี้ นั้นยังอยากหวนมาเคียงไกล แม้ว่าอายเคยรังแกใจให้มีน้ำตา แม้ว่าอายเคยรังแกใจ ให้มีน้ำตา
คนที่ไหนนครสวรรค์ป่ะครับ
ใช่
อุ้ยสวยกว่ากันเยอะ
มาฟังคำวิจารณ์จากจันทราก่อนดีกว่านะครับไฮคิวมาเลยครับ
พี่ตาอย่างอย่างที่บอกนะคนนครสวรรค์นี่เขาสวยจริงๆบอกเลยค่ะว่าสวยมากแล้วขึ้นมาอู้เสียงก็โอเคเลยนะพี่
หนูว่ามีลูกเป็นซับหรือเปล่าแค่ขึ้นมาเนี่ยหนูก็ตรึงคนดูแล้ว
ได้ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะ
เออแล้วแถมยังร้องเพลงเพราะหุ่นดีอยู่บนเวทีแล้วดูสง่ามาก
สง่าพี่สง่าก็
ใช่อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะบุคลิกภาพเนี่ยสำคัญมากๆเลยวันนี้หนูดูดีมากๆเลยค่ะไม่อาจละสายตาจากไฮคิวได้เลยอะ
เออ โอเค สุริยันว่าไงครับ
พี่เอมองตั้งแต่ที่หนูเดินขึ้นไปก้าวขึ้นไปด้วยความมั่นใจนะครับคือพอมองหนูแล้วเนี่ยพี่เอรู้สึกว่าเจริญหูเจริญตามากเลยครับ
ขนาดพี่มองอ่ะพี่เอติดตาพี่เลย
แต่พอหันไปทางนู้นเนี่ยรู้สึกมันหดหู่ไงก็ไม่รู้
เอาล่ะครับตอนนี้อยู่ที่การตัดสินใจกับคณะกรรมการนะครับว่าเขาจะเลือกเราหรือไม่ถ้ามีไมโครโฟนผ่านเข้ารอบแน่นอนแต่ไมโครโฟนใครเยอะกว่าคนนั้นได้หนูไปครองในทีมนะครับ จันทราครับถ้าพร้อมแล้วขอดูไมโครโฟนครับ
ได้สิคะ
โอ้โห หนึ่งคะแนนครับ ถ้างั้นสุริยันผมขอดูไมโครโฟนครับ นั่นไง ยินดีด้วยนะคะไฮคิวไปอยู่กับทีมสุริยันและรับบัตรผ่านเลยครับ
พี่เอกชอบเลยอ่ะ สงสารน้องเขาเนาะ